ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวสาวงามๆเด้อครับพี่น้องครับชุดใหม่มาใหม่มาให้พี่ให้น้องได้เลือกชมนี่ อ่าหลายตัวอยู่เด้อครับพี่น้องจากหันษาฟาร์มครับผมพร้อมกับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะผุนอยู่ทางหลังผุนนะครับ แล้วก็มีงัวหัวโลนเน้นๆแล้วก็มีแม่ลูกให้คู่หนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อนี่อยู่ทางนี้เนาะ เอาผู้ใดอยากได้ก็สิพามาเบิ่งครับสำหรับหันษาฟาร์มนี่พิกัดก็อยู่ที่บ้านเปือย ตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับผู้ใดบ่ทันงามๆแบบนี้ในคลิปที่แล้วเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่ะก่อนอื่นไปทักทายกับทางน้องแตงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้น้องแตงมีง่วงงามๆมาใหม่เนาะ
จ้า
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามหนึ่ง สี่ศูนย์สามห้า ค่ะ เฟซบุ๊กหันษาฟาร์ม ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
ครับรอบนี้ส่งฟรีตั้งไหนครับ
ร้อยห้าสิบโลค่ะ
ร้อยห้าสิบโลนะครับต่อรองได้อีกกะอยู่นี่กะเขามาในเพิ่นจับฉีดวัคซีนให้หมดแล้วเด้อพี่น้องได้ยาบำรุงอย่างมื้อนี้ก็ได้แตงตัวแรกเบอร์ตัวใด
จ้า เอาตัวนี้เลยค่ะ
เอาตัวงามๆนี่แหละพี่น้องครับเอาตัวนี้มาใหม่เอาให้เบิ่งก่อนเลยเด้อครับ
เกรดประกวดเลย
ตัวนี้นี่ลูกพอได้อายุจักเดือนแล้ว
ตัวนี้ลูก เอส เค สี่หกหก ค่ะ บี บี บอนสัน
บี วี บอสันเอ เอส เค สี่หกหกนอกจากเดือนครับ
อายุได้แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงกับประมาณร้อยสามสิบ
ใส่ประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้องครับเบิ่งมุมนี่ก่อนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วงามๆเลยเด้อครับพี่น้องตัวนี้
จ้ะ งามค่ะ
เบิ่งมุมนี่ไกลๆนะครับก็ได้สีก็ลึกดีอยู่ครับผม เออนี่นะครับเอาแตงเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้แบ่งไปเลี้ยงค่ะ สองหมื่นเก้าพันบาท
อ่ะตัวนี้สองหมื่นเก้าเปิดแบบแบ่งปันไปเลี้ยงสำหรับผู้อยากจะได้ของงามๆพันธุกรรมดีๆไปเป็นอ่าแม่คอกไว้นะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ไปเดี๋ยวบุญทูสิพาเบิ้งอ่าทางท้ายเบิ้งเงาหางนะครับพี่น้องครับนี่พี่น้องสิพาเบิ้งอ่าค้นหางมาสียางอ้อมให้เบิ้งนะครับนี่ยืนยกเทอร์เลอร์นี่แหละครับตัวจริงตัวสวยนะครับเลือต่อร้องได้อีกสวย
จ้ะ
smooth ได้แหละครับผมใครชอบของงามๆเนาะก็ มาเอาตัวนี้ได้นะครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวสิยางอ้อมให้เบิ้งอีกจักรอบหนึ่งนะครับเนาะอ่ะเบิ้งด้านหน้าครับพี่น้อง นี่ อืม
หนาปานเลือดร้อย
นี่ งามปานเดือดลอยว่าสันนี่แหละครับ อ่ะ นี่ นี่แหละของดีจากหันษาฟาร์มครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเบื้องตัวที่สองนะครับพี่น้องครับแตงเจ้าตัวใด
เอาตัว ตัว ตัวนี้ก็ได้
อ่า เอาพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์ที่สองเป็นงัวสาวตัวนี้ก็งามคือกันครับผมตัวนี้นี่น้องจักเดือนแล้วครับแตง
เจ็ดเดือนค่ะ เจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดเดือนกว่าเด้อครับพี่น้องครับสูงเท่าไหร่นี่
สูงกับประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกค่ะ
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกเด้อครับพี่น้องอ้าวงามๆคือกันตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทจ้ะ
ตัวนี้หมื่นสี่เด้อครับพี่น้องครับอ่ะเบื้องหน้านะครับเดี๋ยวเบื้องอีกครั้งหนึ่ง
ลูกช็อกโกแลต
งามหมื่นสี่นะครับพี่น้อง หมื่นสี่นะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวเป็นผู้เจ็บพาเบื้องหน้าตรงนะครับเนาะ นี่เด้อดูหน้าตรงๆให้ นี่นะครับเบื้องแผ่นหลังนะครับ อ่ะสวยๆเลย นี่ อ่ะ เบื้องส่วนหน้ากันนะครับพี่น้อง ดูส่วนหน้าก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบื้องเล็บนะครับบดเข้มเลยนะครับพี่น้องครับบดเข้มจับได้บายได้นะครับพี่น้องเด้อนี่หูกับประมาณนี้แหละครับผม อ่ะให้เบื้องใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเบื้องมุมกว้างนะครับเนาะ เออ นี่ ด้านขวากะบ่ปานบ่ด่างเอาพี่น้องเห็นหมดมืดทางนี้ อึ๊บ อืม นะมาเบื้องมุมไกลๆครับบัดนี้ เออนี่ สวยๆเลยนะครับเนาะ อยากได้ก็ต่อเอาได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพยายามสิไว้เบื้องข้างขวาของน้องดีๆครับผม อ่ะดูข้างขวาเดี๋ยวให้เพิ่นจับขึ้นให้จักหน่อยนะครับเนาะอึ๊บเออเอา นี่โอเคอ่ะ นี่เบื้องด้านขวางามๆพี่น้องครับอ่ะเบื้องมุมนี่นะบัดนี้ เมื่อกี้เบื้องอ่ามุมแคบเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาให้เบื้องกว้างๆนะครับ เอาให้เห็นสุมุมสุขางไปเลยนะครับ อ่ะเล็บให้ดูสีข้างนะครับ มักแบบใดก็เลือกเอาได้พี่น้องหรือจับใส่คูกับตัวเมื่อกี้ก็ได้นะครับเนาะ อ่ะ นี่อ่ะเบื้องมุมนี่ต่อเอานะครับ เงาหางพี่น้องเห็นชัดไป สำหรับผู้เบื้องนะครับ นี่ดูชัดๆบดเข้มแดงดีนะครับ อ่าสองสองตัวสองเบอร์แล้ว
จ้ะ
ตัวที่สามแตงเจ้าตัวใด
เอาตัวผู้ก่อนค่ะ
เอาตัวผูนั่นเด้อครับพี่น้องครับอ่ะตัวผูนี่สวยๆนะครับ
จ้ะ
ผู้ใดหางอนาคตพอพันอยู่ ตัวแข็งๆกะตัวนี้คือกันนะครับพี่น้องครับแดงดีอยู่ ตัวนี้น้องจักเดือนแล้วครับ
เก้าเดือนกว่าค่ะ
เก้าเดือนกว่าลูกพ่อใดนี่
ลูกเคฟสามหนึ่งจ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง ส่วนสูงน้องเขาอยู่เท่าใด
สูงกับประมาณเบียดร้อยสามหาอยู่จ้ะ
กะใส่ประมาณร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับพี่น้อง
จ้ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง สีแดงเข้มเลยเด้อตัวนี้กะโหลกใหญ่ๆกะลึกไข่สอง แตงเปิดเท่าใดตัวนี้
หมื่นเก้าค่ะ
ตัวนี้กับหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้อง หมื่นเก้าเดี๋ยวเบิ่งมุมนี่นะบัดนี้พี่น้องครับ สวยๆผู้ใดมักตัวอึ้งๆตัวลึกๆนะครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ แข้งขาใหญ่ดีนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะ นี่ ให้เบิ้ง เบิ้งมุมไกลๆก่อน นี่นะครับหมื่นเก้าสูงประมาณร้อยสามสิบห้าเด้อพี่น้อง นี่เอาเบิ้งกล้ามถ่ายครับผม เบิ้งมุมไกลๆนะครับ นี่ ด้านใส่อ่ะบัวป่านบัวรางครับแดงจึงครึ่ง คือกัน เดี๋ยวจะถอยมาให้ดูมุมไกลๆอีก นะครับ นี่ นี่แหละครับ แข้งขาคอขาดำนะครับ ดูใกล้ๆไปเลย อนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ผู้ใดอยากจะได้ก็โทรเอาตัวนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับ เอาพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ้งงัวสาวเบอร์ที่สี่นะครับพี่น้องตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับน้องแตง
ลูกล็อกกี้ค่ะ
ล็อกกี้น้องจักเดือนละ
ได้เก้าเดือนกว่าสี่สิบเดือนละค่ะ
เก้าจะสิบเดือนตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงกับประมาณร้อยสามสิบกว่าค่ะ
ร้อยสามสิบบวกหลายเส้นนั่นแหละพี่น้องครับร้อยสามสิบกว่านะครับเนาะ
จ้ะ
เออตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะ
อ่ะตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อยนะครับพี่น้องเด้อหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับเนาะ จะให้เบื้องหน้ากะขอบหูดำนะครับพี่น้องขอบหูดำแล้วก็ โบดนะครับเนาะเออนี่ ด้านหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวสิเบื้องด้านขวาอีกไปอย่าไปเออนี่ นะครับเบื้องด้านขวาพี่น้องนี่ หมื่นเท่าไหร่ก็สี่ห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อยจ้ะ
ซ้ำๆกันกับตัวนั้นบ่
ตัวนั้นหมื่นสี่ตัวนี้หมื่นสี่ห้าร้อย
โอ้หมื่นสี่ห้าร้อยตัวนี้เด้อครับพี่น้องเด้อเอา อยากได้ก็มาเอานะครับเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ้งมุ้งไกลๆอีกนะครับเนาะ หูสั่นหรือหูยาวเบิ้งเอานี่พี่น้องครับดูใกล้ๆไปเลย ผู้ใดอยากเห็นขนนะครับ นี่ ยื่นกล้องเขาไปไกลมันก็อย่ามันตื่นพี่น้อง อ่ะสูงร้อยสามสิบกว่าเด้อครับเด้อพี่น้อง เออนี่ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งทางไทยอีกเป็นงวดอ่าเครื่องดำนะครับพี่น้องครับดำแบบเต็มเลยนะครับบดสนิทเอาราคาบ่สูงนะครับพี่น้องครับหมื่นสี่ห้าร้อยตำหนิบ่มีดอก ผู้ใดหางวดสาวอยู่กับมันเลือกเอาครับพี่น้องครับของหันษาฟาร์มนี่ก็ถือว่ามีเขามาให้เรื่อยๆอยู่นะครับเนาะ อย่างท่านในเหมือนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะไปพาเบิ้งอ่าเบิ้งตัวต่อไปครับ เอาพี่น้องครับงัวสาวตัวต่อไปนะครับพี่น้องตัวนี้ก็แดงเข้มดีเขาโครงสร้างง่ายดีเด้อครับตัวนี้พี่น้องอ่าตัวนี้จักเดือนครับแตง
ตัวนี้ได้สิเขาหาสิบเดือนละค่ะไล่ๆกันเลยอายุ
ลูก ลูกพ่อใด
ลูกเคฟเจ็ดสองค่ะ
อ่ะตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
กะร้อยสามสิบกว่าแล้วล่ะค่ะ
อันนี้ร้อยสามสิบบวกนะครับใส่นี่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ
จ้ะ
เออร้อยสามสิบกว่า จะให้เบิ้งนะครับ นี่เป็นวัวที่โครงสร้างใหญ่มากๆเลยตัวนี้นะครับ
แม่ใหญ่ถูกโตค่ะถัดถัดมาเนี่ย
อันนี้เกิดจากแม่ใหญ่สุดโตนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ตัวนี้แตงเปิดไว้เท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ตัวนี้หมื่นห้านะครับพี่น้องครับเอา
จ้ะ
หมื่นห้านะครับพี่น้องเอาเบิ้งมุมนี่หมื่นห้าพันเออดูชัดๆก่อนนะครับ เราจะพาไปเบิ้งไอ้ทางไทยครับผม ตัวนี้สูงน่าจะร้อยสามสิบสามบวกไปห้าร้อยสามสิบห้าได้นะครับ อ่ะเบิ้งไกลๆเลย นะครับ นี่เอาเบิ้งแผ่นหลังนะครับ นี่ดูด้านหน้าเราใส่เบิ้งข้างขวานะครับพี่น้องเด้อ เบิ้งฝั่งขวานะครับ นี่บัวปานบัวดัง นี่ พี่น้องมักแบบใดอยู่เลือกเอาจับคู่ใส่กันได้เด้อครับมักตัวใดกับตัวใดใส่กันครับ หรืออยากจะยกพิเศษกับสิลดได้หลายอยู่แต่ผมพยายามที่ยกกล่องให้เบิ้งทางขวัญให้เบิ้งนะครับเนาะ เออ อ่ะ นี่แหละครับผม อ่ะอยากได้ก็มาเอาตัวต่อไปครับแตง
เอาแม่ลูกค่ะ
อ่ะต่อไปเป็นแม่ลูกด้วยครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับต่อไปก็สิพาเบิ้งอ่าแม่ลูกคมใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับลูกตัวแม่ผู้ลูกอยู่ทางหลังพุ่นเด้อจังเบิ้งกัน เอาแตงลูกลูกมันลูกพ่อใด
ลูกเค เอฟ หกแปดจ้ะ
ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับเนาะ ลูก เค เอฟ หกแปด
เอาอีนี่ออกก่อน
เออเดี๋ยวเด้อ ตัวนี้ก็อยากอยู่น้ำมู นะครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องน้ำหาลูกต้องเกิน ลูก เค เอฟ หกแปด นะครับอาจักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนจ้ะ
อายุสี่เดือนนะครับพี่น้องครับนี่แดงดีลูกของแม่ใหญ่นี่แหละครับผม
แม่ก็ใส่ร้อยห้าสิบ
สี่ สี่เดือนแม่ใส่ร้อยห้าสิบ นะครับเดี๋ยวเบื้องรายละเอียดที่ละโตนะครับมันอยู่คนละหม่องพี่น้อง นี่มูนี่ก็อยากมาเล่นน้ำมูนี่แหละประมาณสี่เดือน ลูก เค เอฟ หกแปด เนาะ นี่นะครับเอาเบื้องแผ่นหลังของลูก นี่แดงดีแขนอันตันนะครับเนาะนี่แหละตัวลูกคนพี่น้อง ลูกของแม่นี่เด้อครับเด้อนี่แม่ทับไปก็แตง
บ่ค่ะท้องว่าง
แม่ท้องเอ่อท้องว่างอยู่เนาะ
จ้ะ
เออนี่นะครับ โอ้แม่เป็นสัตว์แล้วเอาคูใหญ่ๆนี่เท่าไหร่แต่ง
สองหมื่นแปดพันบาทจ้ะ
อ่าตัวนี้สองหมื่นแปดพันเด้อครับพี่น้องครับคูนี่นะครับเนาะนี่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 ลูกเพิ่น นี่แหละครับสองหมื่น แปดพันถ้วนๆเด้อครับเด้อ สองหมื่นแปดพันอ่ะอยากได้กะมาเอานะครับพี่น้อง มักตัวใดตัวนี้แย่คักเด้อครับสองหมื่นกว่า นะครับอ่ะปล่อยไปหาลูกซะแต่
ไป
ปล่อยไปเลยอ่ะ
แม่ก็วนแต่สิเข้าคอก
อ่ะมันจะเขาคอกเลยเอาปล่อยไปเลยอ่ะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องว่าเบิ่งตัวจริงเอาก็ได้สองหมื่นแปดพันนะครับผมทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ นี่ อ่ะมาเลือกเอา นะครับ ชอบตัวไหนคุณกินเก่งตัวไหนพี่น้องเอ้ยเอา กะมื้อนี้แตงมีให้ซ้ำนี่เนาะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ